สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดาโจนะครับคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE และวันนี้เราอยู่กับ patch ใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาในวันที่ สี่ กันยายนนี้ ซึ่งก็คืออีก สาม วันข้างหน้านะครับผมมาในชื่อธีมของจับฉันให้ได้สิเจ้ากระต่าย ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ทุกๆปีก็จะมีวนกลับมาทุกๆครั้งนะครับผมแต่เปลี่ยนตัวละครหน้าตู้อาจจะมีการอัปเดตในวันที่ สี่ กันยายน เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับผม และเอมม่า Tactical Upgrade กับอึนฮวา Tactical Upgrade จะลงในตู้ฟ้ารวมไปถึงระบบ Wishlist และหินบริษัท ในขณะที่เวสตี้ยังไม่ลงนะครับ ถ้าใครอยากได้ครบทีมรอเวสตี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้คู่ sup True Damage ซึ่งตัวหน้าตู้อาจจะเป็น True Damage ก็เป็นไปได้นะ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปลุ้นในตู้ฟ้าได้ แต่ก็นั่นแหละครับลุ้นในตู้ฟ้านะ โอเคต่อมาจะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดที่จะมาในวันที่ สี่ นี้เลยนะครับผม patch up ปุ๊บมาปั๊บ นั่นก็คือตู้เอ็ดกระต่ายสายลับนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวละคร class supporter ถือปืน sniper rifle ธาตุเหล็กนะครับผม ซึ่งปีที่แล้ว squad ของ Made for You เนี่ยโซดาก็จะได้ชุดกระต่ายไปนะครับ โดยที่โซดาเนี่ยได้ชื่อว่ากระต่ายวิวับเป็นตัว meta ด้วยนะครับผมบันนี่เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเป็นตัว meta นะครับผมซึ่ง Made for You เนี่ยตัวก็ค่อนข้างเยอะนะ ปีนี้ก็จะเป็นเอดนะครับ โดยที่ Official เนี่ยตอนแรกก็มี spoil ชุดออกมานะครับก็แล้วก็คุยกันนะว่าแบบชุดมันเล็กไปหรือเปล่าอ๋อโอเคครับมันเล็กไปจริง ๆด้วยครับผมเขาแบบใส่มาแบบบลักค่ะก็ถ้าใครเป็น main เอดขอแสดงความยินดีด้วยครับผม น่าจะเป็น support ที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีผมหวังว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งเรามาดู skill ของเอดกันบ้างนะครับผม เอดกระต่ายสายลับเป็น supporter ที่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับพันธมิตรเมื่อโจมตีศัตรูในระยะที่มีประสิทธิภาพง่ายๆ ก็คือติดเป้าฟ้านะครับผม burst skill ของเอดเนี่ยจะขยายระยะที่มีประสิทธิภาพออกไปอย่างมาก ไม่แน่ใจว่าเพิ่มตัวคูณหรือทำให้ range bonus ติดง่ายขึ้น เดี๋ยวต้องมาดูอาจจะเป็นตัวคูณก็ได้นะ ตู้จะมาตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนเลยนะครับผมตู้อยู่ทั้งหมด สาม สัปดาห์นะ โอกาสออกหน้าตู้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์เป็นตัวปกตินะครับ ต่อมาจะเป็นตัวกระต่ายตัวที่ สอง ของปีนี้นะครับ ตัวที่ได้ชุดบันนี่ไปก็คือมิวกระต่ายเบ่งบาน ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นชุดเนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะ ผมค่อนข้างเสียใจนะที่มิวได้บันนี่นะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ความนิยมไม่ค่อยเยอะนะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่ดีไซน์ค่อนข้างจืดนะครับผมมีของรักแล้วก็ยังไม่เป็น meta นะ แต่พอได้ชุดบันนี่ไปแล้วเนี่ยและเห็นท่า pose รวมไปถึงหน้า banner ถ้ายืนตรงๆเลยเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเรียกได้ว่าหลายคนถ้าไม่ได้เล่นนิเกะบ่อยๆเนี่ยน่าจะถามกันหลายคนนะว่า
ตัวนี้ตัวอะไรครับพี่
น่ารักขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เน้นในเรื่องของสีผมที่เราไม่ค่อยสังเกตนะว่าสีเขาจะค่อนข้างเป็นสีแบบออกควันบุหรี่หน่อยๆนะก็ถือว่าน่ารักขึ้นมาเยอะครับผมซึ่งมิวจะเป็นตัวละครที่ต้องคาดหวังนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร Attacker ธาตุเหล็กนะครับผมที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองด้วยการกระทำพิเศษแสดงว่าเป็น mechanic อะไรสักอย่างนะครับผมและเมื่อเปิดใช้ burst skill มิวเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีและทำการโจมตีเพิ่มเติมได้นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Sniper Rifle เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้เรา Quick Scope แล้วนะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นตัวละคร True Damage ที่เอามาเล่นกับอึนควากับเอมม่าก็เป็นไปได้นะครับผม ตู้จะเข้าหลังจากเอทหนึ่งสัปดาห์นะครับผมและอยู่ทั้งหมด สาม สัปดาห์เต็มๆนะครับผม อยู่ไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมเลยนะ และผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้คอม ซึ่งอาจจะไปคอม Resident Evil ก็เป็นไปได้นะ ต่อมาจะเป็นตู้กาชาแบบใหม่นะครับผม รับสมัครแบบเลือกเองในจำกัดเวลานะครับผม ซึ่งคุณจะสามารถเลือกสุ่มนิเกะที่เป็นตัว limited ได้ โดยที่เป็นการกลับมาของตู้ limited คริสต์มาสปีแรกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปี้คริสต์มาสน้องแอน หรือว่าซัมเมอร์ปีแรกที่จะมีตัวเทพที่ทุกคนต้องกด ถ้าคุณไม่มีก็คือแอนนี่ซัมเมอร์และตัวอื่นๆ เช่นเฮมอควาแมรี่เทพธิดาชายหาด และนีออนบลูโอเชียนก็คือจะเป็นตู้ที่สามารถเลือก pick up ตัวละคร limited ได้ตลอดเวลานะครับผม ถ้าคุณเปิดแอนนี่ได้แล้วอยากจะไปเก็บตัวอื่น คุณก็เปลี่ยนแค่หน้าตู้ และนี่ก็คือไทม์ไลน์ของตู้ในช่วงอีเวนต์บันนี่ครั้งนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกาชา costume ซึ่งเราเดาไว้ว่าเป็นรูทและก็เป็นรูทจริงๆนะครับผม ซึ่งก็บอกเลยว่าในเกมค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียวนะ ถ้าใครชอบการ up size แบบบลักคักเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าจะถูกใจแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่ารูทไปเปลี่ยน body มาแล้วไซส์เบิ่มๆคือเลยทีเดียวเชียวนะครับคิดว่าหลายคนน่าจะไม่พลาด skin นี้นะครับสำหรับ skin กาชา costume และถ้าใครคิดที่จะเติมเงินอย่างชาญฉลาดผมขอแนะนำ Sponsor ของช่องผมนั่นก็คือ
YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center
อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ rerun costume แมรี่ไวเปอร์และโฟกหวัง ซึ่งใส่ชุดบันนี่ทั้งหมด สาม ชุดที่พูดมานะครับ และต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่สำหรับเนื้อเรื่อง Coin in Rush เช่นเดียวกับปีที่แล้วอีเวนต์ทองคำเตต้าเริ่มขึ้นตามกำหนดการ แต่ทว่าผู้บัญชาการได้รับมอบหมายจากมาสแตงอย่างลับๆ ให้แฝงตัวเข้าไปใน Coin Rush เพื่อทำภารกิจ แต่เดี๋ยวก่อน โจรมาจากไหนอะเป้าหมายที่หายตัวไป คืออะไรกัน ได้เวลาความบันเทิง ในอีเวนต์ Coin Rush ครั้งนี้ ซึ่งอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับ จะอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สัปดาห์เต็มนะครับผม แน่นอนครับ อีเวนต์หมดวันที่ ยี่สิบสาม หมายความว่าเราอาจจะได้เจอ collab Resident Evil ปลายเดือนตุลาคมนี้ หรือไม่ก็เป็นตู้ขั้นสักตัวหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นมินิเกม Made in Rush ซึ่งจะเล่นเกมปากัวที่คุณสามารถสัมผัสได้กับการฝึกสายลับของเอดนะครับผม ควบคุมเอดให้ฟันฝ่าสิ่งกีดขวางกระโดดข้ามช่องว่างและทำให้เอดไปได้ไกลที่สุดนะ ก็น่าจะสนุกอยู่นะ ผมคิดว่าน่าจะเล่นไม่ยากแล้วก็แข่งกันทำคะแนน มีอีเวนต์ login สิบสี่ วัน และกิจกรรม Full Birthday เฉพาะช่วงวันหยุดนี้ จู่โจมยูเนียนจะเปิดในวันที่ ห้า กันยายนนี้ และปฏิบัติการร่วมจะเปิดในวันที่ ห้า กันยาเช่นเดียวกันนะครับผม บอส co-op จะเป็น Stormbringer และจู่โจมเดี่ยวซีซั่น ยี่สิบเก้า จะเปิดในวันที่ สิบหก กันยา ซึ่งจะเปิดหลังจากที่ตู้มิวเข้า ห้า วันนะครับ ตู้มิวเข้าวันที่ สิบเอ็ด กันยา แต่ Solo Raid เข้าวันที่ สิบหก นะครับ และก็มาถึงคอนเทนต์สำหรับการขูดเพชรของใครหลายๆคนกันบ้าง รวมถึงผมด้วย นั่นก็คือการเพิ่มหอคอยชนเผ่าชั้นใหม่นะครับผม โดยที่หอคอยปกติจะเพิ่มชั้นจาก หนึ่งพันห้าสิบ ชั้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั้น ก็ได้เวลาไปขูดเพชรกันแล้วนะครับส่วนผู้ผลิตนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตันกันหรอกครับ ถ้าไม่ใช่วานจริงๆ เพิ่มจาก เก้าร้อยห้าสิบ กลายเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ชั้นนะครับผม มีการเพิ่มมินิเกม Let's Play Soda ปีที่แล้วใน Arcade เพิ่มฟีเจอร์ใหม่วิจัยทั่วไปรวดเดียวในห้องรีไซเคิล เพิ่มฟีเจอร์ limit break และเสริมแก่งแกนรวดเดียว เพิ่มฟีเจอร์รับรางวัลอันดับอาร์พร้อมกันรวดเดียว สินค้าใหม่ก็จะมีกาชา costume รูทซึ่งถ้าซื้อราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทผ่านยาดากันอยู่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย แล้วก็มี event pass ของน้องเบที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผมไม่โชว์ตัวเต็มนะกลัวติดเหลือง อันนี้ก็จะอยู่ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ผ่านยาดาก็จะอยู่ประมาณ หกร้อย และนี่ก็คืออีเวนต์วันที่ สี่ กันยายนนี้ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับบันนี่ในครั้งนี้นะครับผมตอนแรกค่อนข้างผิดหวังกับมิวแต่ผมพูดตามตรงว่าพอได้เห็นมิวใน art ใหม่แล้ว ผมค่อนข้างชอบนะครับผมโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมผมค่อนข้างชอบเลย ค่อนข้างน่ารักขึ้นมากทีเดียวเชียวนะครับผมในขณะที่เอเนี่ยผมค่อนข้างติดใจไฟหน้าว่าใหญ่ไปนิดนึงแต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับดีไซน์ตัวละครใหม่ยังไม่นับเรื่อง skill ที่เรายังไม่เห็นกันนะรบกวนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับผมว่าจะกดตัวไหนบ้างหรือว่ารอดู skill กันก่อนแล้วจะกดนะครับผมเพราะอย่าลืมนะ collab ใหม่กำลังจะมานั่นก็คือ Resident Evil นะครับผมซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะมาหลังจากที่หมดอีเวนต์ Coin in Rush ในครั้งนี้นะครับผมคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ